3 2 1 let's go
เอาละครับผมจะดูเราจะบุกบอทหรือบอทจะบุกเรา
ใช่
บอทสิมันจะบุกเรา
แต่นุกในเซสองเหรอเปล่าหรอกแม่งเอาแอกกันรัดอย่างเดียว
เฮ้ยมา
แต่ได้ยิงซีดอะ ขอบสมใจละหยอกหยอกหยอก
ฮะ
แกงซี
แกงน้องทำไม
คุณเบียร์ในเคาน์เตอร์2น้องซียิงผมกันว่าเล่นเลย
ใช่
ไม่เกมที่เดี๋ยวเล่นแกงน้องทำไม
FBI ยังเข้าไม่ทัน
เฮ้ยเราต้องเล่น
ไม่ทัน FBI เข้าไป
ไม่เป็นไรไม่ซื้อเกาะด้วย
57
6อยู่
อันนี้เริ่มเลยเนี่ยเริ่มเลยป่ะเนี่ย
เริ่มแล้ว
กระสุนมี2แม็กเองยังไม่ได้ซื้อเลย มี2แม็กเองเนี่ย
เฮ้ยมันมาทางนี้มาทางนี้
ไอ้ด่านนี้เล่นยังไงวะ
โอ้ยเจ้าพี่มิตตี้ เอ้าพี่อยู่เอาไซเหรอ
อยู่ตรงนี้ตรงบีนอกเดี๋ยว
เอ้า
ไอ้ทางเอนอกเดี๋ยว
พี่มิตตี้ไม่ยิงอ่ะ
มีเหรอ
ไอ้ตรงที่มันนอนตายอยู่หน้ากล่องอ่ะ
เอ้าไม่เห็น คือพี่มาทางประตูไงพี่มาทางเอประตูเอ้ามันมาเหรอไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวกูใช้ USP บ้างเถอะไอ้สัตว์
1-1แล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ้าวใช่อ้าวแล้วบอมตรงไหน
หนึ่งหนึ่งกับบอทอีกแล้ว
โอ้โหบอทเก็บไป3ตัวแล้ว
ดูหน่อยบอทอยู่ไหน
ไม่ถนัดด้วยในปืนก๊อกเนี่ย
ไม่ปัญหาคือบอมอยู่ไหนกันตอนนี้
ไม่ไอ้ล่าสุดบอทอยู่ไหนเมื่อกี้
เอ
อยู่ตรงไซต์เออะ
เอเนี่ย
ไซต์เอเลย
ไม่แน่อาจจะฟาบอมก็ได้ระวังนะฮะ
เอาบอมตกแถวเอด้วยนะ ค่อยๆเดินเดี๋ยวผมดูเป็นมุมมองคนที่3ให้
เอาไม่ใช่เฮ้ยเสียง
มาซ้าย
ได้ยินได้หลัง
ข้างนอก
เออ
ผมฟังดีเว้ย แต่ตอนเถียงกันนี่แบบฟังไม่รู้เรื่องเลย
ผมถือบอมว่ะ ผมต้องวางบอมใช่ไหม
ใช่
งั้นไอ้เหี้ยกูซื้อซื้อ USP ได้เลยเอ้ยเล่น USP ป่ะ
นี่ ดูเอยาวด้วยชอบมานะ
เฮ้ย โอ้โห ระวังนะครับมาเยอะเลย
ตรงไหนเอยาว
ไอทางไอเนี้ยทางไอใน
เดี๋ยว บอทขโมยเอเคมาจากไหน
ของผมเนี่ยแหละจากของใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปแจกให้มันเฉย
เอ้าก็มันมาไม่รู้ตัวผมตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ระวังข้างระวังข้าง
บอมอยู่ไหนอะ
ตีชาติหลังเรียบร้อย
บอมอยู่ผม
บอมวางเอสิลูกเอเคลียร์แล้วเนี่ย
วางก่อน
คุณเบียร์เร็ว วิ่ง
วิ่ง
วาง
ดักมุมดู มุมตัวมุมประตูมุม
มุมพี่เฉินมา
มา
อัพ
ไอเถอะไอ้เหี้ยกูหัวเราะกูเนี่ยตายเหลือห้าแล้ว
ดักเดียวประตู
นั่นแหละ
มาดิสัตว์แม่
ไอ้เหี้ยโว้ยไอ้เหี้ยเดินไปไหน
กูเดี๋ยวไม่เก็บไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เดินหนีว่าไม่เก็บไอ้เหี้ย
เอาฟาร์มัดไปก่อนไหมพูดมากอี
เล่นการรีวิวดีกว่า รู้สึกไม่
บอกแล้วเนี่ยผมถือ USP ไม่ใช่ไปกว่าครึ่ง ซี จิ้มใครกันอ่ะ
จิ้มผมเนี่ยเลย
เอยาวระวังเลยนะ
ใจเย็นกันสิวะ โอ้โหตรงประตูข้างในเยอะเลยลูก
ประตูอีกแล้วเมตตี้
ทำไมผมต้องตายแล้ววะ
ตรงประตูด้วยนะประเด็น
ก็ใครไปครับ
ไปก็แค่ค่อย
เหมือน A จะเคลียร์ใช่ไหมเคลียร์วางเลย
เคลียร์พี่
วาง
เคลียร์จริงนะ
โอ้ยลอกกันเยอะอยู่นะลอกกันเยอะอยู่
เดี๋ยวเฝ้าตรงห้องด้วยห้อง
เฮ้ยได้ยินเสียงประตูจากข้างล่างว่ะน่าอยู่ข้างล่างกัน
ข้างล่าง
ข้างล่างมันกำลังขึ้นมา
นตี้ดักเข้าได้นะครับ
มาแล้วขวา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 
มา
มาแล้ว
แล้วมาละ
สาม เฮ้ย
โอ้ยโดนหัวทะลุไปโดนหัว
จะเปิด
ผมไปก่อนนะผมลง
ทุกคนวิ่งทุกคนวิ่งเลย
นี่ครับนี่ครับนี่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 
รันฟอร์ยูไล
เอ้ย
เนี่ยอยู่ ตรงนั้น
โอ้ยเอาว่ะปิดท้าย
อยู่ด้านบนนี่
เอาแล้วมา3-0เลย3-0
เอาว่ะ
เราต้องกดให้มันชน
เปิดมาดีป่ะ
อ้าว
เอาละเราจะไปแผน B กัน
ทำไมเนี่ยฉัน
ดูยาวหน่อยยาว B ยาว B
โอเคไป
ซีดนำหน้า
ครับพี่
เฮ้ยมี
โอ้โหเย้ย
อย่ามา
เดี๋ยวกูจะตายตรงไหนอะ
เหลือหนึ่งโอ้โหใน
ระเบิดอยู่ข้างฉัน
ในไซส์ที่ตัวนึงเหลือหนึ่งอ่ะเม็ดเดียวเลย ของเม็ดเดียวนั้น
ลงมาบอมเบอร์
ไว้
ไม่ใช่
บอมเบอร์
นั่นเลย
นำหน่อยนำหน่อย อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในในไซส์ของตัว
หลัง
บอมดรอปพี่
บอมดรอปไหน
B B B B
ทางลง B ทางลง B
โนตี้
แล้วบอกให้ยิงใส่ท่อเลย
โนตี้ข้างหลังซ้าย
ไอ้ยี่ผมยิงใส่ท่อ
พูดเสียงอะเสียงกันจบ
ไปก็
พกดิพก อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
ไม่แต่
ด้านล่างเมื่อกี้
โลแล้วนอตตี้โลแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ด่านนี้เล่นไม่เป็น
เยอะเยอะเยอะ
เรียบร้อย
ชิบหายละ
อยู่ในบีอยู่ใน
ล่างนี่เหรอ
1-2คัดได้คัดได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ต้องย่องรู้แล้ว
อยู่ไหน
ขวาเจอเลย
ข้างล่าง ไม่เจอ บอมตบหนึ่งไหน
บอมอยู่ทางขึ้นจ้ะ ตำบล นั่นน่ะ
ไปวางเลย
วางเลยวางเลยต้องวางแล้วเวลาจะหมด
ดูประตูด้วยเด้อ
มา
มุมดักมุมสักจุดอะดักมุมสักจุด
มันน่าจะทางประตูว่ะ
ทางลาด
สายมือ
ซ้าย
ได้ยินเสียง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแล้ว
มันล็อกเป้าเลยเหี้ยมันล็อกเป้าโอ้ย
มันแบบมันลุกเลยเมื่อกี้ดูดิหันขวามา
เห็น
เรามามองหน้าบอทนะฮะเนี่ยบอทที่แม่งเปิดวอลแฮกเนี่ยหน้าบอท
ดูดิ ควายจริง
โคตรเหี้ยแม่งบอดวอลแฮก
มันรู้ว่าผมแอบอยู่ไง
ไม่สมแล้วที่เป็นบอทอีลิท
ไม่สมอ่ะแม่งมึงโกงไอ้สัตว์
ไปบีนอกไหมถ้างั้นอ่ะ บีนอกก็ได้นะ ถือว่ามาอยู่
บีนอก
แล้วใครถือระเบิด
ไม่ใช่ผมแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อ
พี่โน้ตถือ
โอ
เค
โนตี้
เดี๋ยวต้องคุ้มกันคุณโน้ต
มี
งั้นหน้าเอหน้าเอ
เฮ้ยเดี๋ยวใครบังมาเนี่ย
โน้ตอยู่หลังนะอยู่หลังไว้
ให้ผม
แฟดลงแฟด
พูดเชี่ยแฟด
อยู่หลังไม่ใช่ให้อยู่หลัง
เฮ้ยเฮีย ในเอตัวหนึ่งเมื่อกี้
วิ่งลงไปเลย
เฝ้าหลังให้ไปเลย
บอดกำลังเดินออกจากเอนะ
หนักนี่ฮะ
โน้ตใส่บวกว่ะโน้ตใส่บวก
ลงนะเอ
ลงไปเลยลงไปเลย เห็นแล้วแหละไกลจะยิง เอ้ย
สวย
วางไหนวางบีใช่ไหม
วางแล้ววางแล้ว
ผมจะได้ไปคุ้มกัน
เดซี่ไปอยู่ในบนข้างบน
ฮะเอาอยู่ข้างบนสิพี่ได้เปรียบ
อ๋อวางเอกันเหรอไม่ต้องจะวาง
เอแล้วตอนนี้วางเอแล้ว
กำลังไป ได้ยินเสียง
เดินมาแล้วเดินมาแล้วตรงประตู
โดน
ครับ
มัด
<coughs>
บัตบี
ยังฟูบายได้ก็
ใครไม่มีปืนมั้ง
โอ้ thank you
L S G บ้าง
กด E ไม่ได้ว่ะกด E เก็บไม่ได้เปล่า
S G ข้างหลัง
กด E เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวแฟด เดิน เดี๋ยวแฟด
ดีนะดีนะไม่ต้องดีนะมันไม่ต้องมากด E ตรงศพ
ใครถือบอม
มีศพไปก่อน
เองเราถือเอง
ไม่มีพี่
ผมจะ
ข้างนอกไม่มี
รอบนี้ไม่เล่นเอาไซว่ะ
มันเล่นไม่เล่นเอา
แล้วทำไม
เล่นข้างใน
ตูเล่นเอาแล้ว
มันเล่นใน
โอ้ยเชี่ย ในไซเอพี่ อาจจะอยู่บีก็ได้นะ
เฮ้ยคุณเชิญ
นั่นแหละ
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วนะโอเคอยู่ที่บอมอยู่ที่ผมวางไหนกันเลย
บีไม่รู้อ่ะพี่
เอมีคนเอมีคน
พี่ขึ้นไปเลยกวาด
ไอ้เหี้ยบอดยิงทะลุกำแพงมา
เฮ้ย
เกรดจัง
เลิกบีเลิกบี
อยู่สุดนู้นสุดนู้น เคลียร์ไหม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ทะลุกำแพงอะเกรดที่หมายว
างแล้วนะ
วางวางวาง
วางอยู่ครับ เรียบร้อยครับ
เอาครับทุกคนเงียบ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
A หรือ B
มาจากบีเยอะมาจากบีเยอะ เมื่อกี้เลิกไปบี สวยสวย มีอีกมีอีกมีอีก สวย
สวยครับโอ้
เนี่ยตอนนี้มันผมต้องทำอะไรแล้วตอนนี้ อ้าวกลายเป็นแมน
มันไม่น้องเมตี้เราเทรดเมื่อกี้เมตี้แบบถ้าผมแตกเลยเลย
เมตี้มาได้เลย
จะรู้ไหม เมื่อกี้เลิกเมื่อกี้จะเลิกเข้าไปเล่นบีด้วย
โอเค
จะเล่นไหนเล่นไหนเล่นไหน
เล่นไหนดี
เดี๋ยวจะเล่นจะเล่นเราจะเล่นฝั่งตรงข้าม
นะครับ
โอ้โห
โอ้ แปดเต็มหน้าเลย
บอมอยู่ใครเนี่ย
อยู่ผม
โอเค
เช็ค พี่โรยเพิ่งเข้าพี่ โรยเพิ่ง
มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
เล่นสมองเลย
มีพี่โรถมีใช่ไหมพี่โรถมีปะ
โอ้
ยเจ้า
ไม่ตาย
เป็นยากตรงไหนเป็นยากตรงไหน
มีข้างใน
มีข้างในมี แต่จริง
มันเล่นยิงทะลุกำแพงอะ
หมดปะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์
ผมว่าเนี่ยไอ้เนี่ยเล่น A หัว A ไม่ต่างกันอะเล่น A ง่ายมากเลยของเวอร์ชันเนี่ย
เดี๋ยวผมเลิกนะเดี๋ยวผม
ดีไง
เมตี้เข้าไปที่เดิมได้ปะ
อ้อมจากบีขึ้นไป
ไม่ได้
ขึ้นบนที่เดิมได้ปะ
ไปนี่
เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้เอง
โตมันมาที่โอแบบ
ผมรอเทรดอะ รอเทรดกับผมอะ
โอเคแปลว่าด้านนอก
อุ้ยไอ้ MP9 เอ้ยไม่ใช่ EMP
โลแล้วโลแล้วสวย
ไป
เฮ้ยเมื่อกี้กระสุนหมดไอ้สัตว์ เล่นประมาทไปนิดนึงเมื่อกี้นี้
ระเบิดอยู่ที่ฉัน
ไม่ได้ไม่ได้ซีเดอร์บอทอีลิท
ไม่เมื่อกี้กระสุนมี25/30ไงไม่ได้รีลูกไว้
ไปไปไป
ไปเออ
น้องซีใช้ปืนอะไรน้องซีใช้ปืนอะไร
ไปเอในบ้านก็ได้
โอเค
ซิกไงซิก
มีปืนกันทุกคนโอเค
ไปไหนไปไหน ไปไหนไปลอง
AK อยู่ในสายเลือด
โอเคไปไหนดีวะ
พี่ใช้ SD ว่ะชอบลั่นไว
ผม เลิกเหมือนเดิมเลิกเหมือนเดิม เมตี้อย่าไปถึงตรงนั้น มันเมียจะมีอยู่ เข้า A ได้
โอเค ทำไง
เอาให้เอาให้
เยอะมาก
โอ้โหใน site เจ็บตัวนึง เอ้ย ใน site ตัวนึงนะ site A
เครียดกลับไปโดนเลยวะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ใน site A เลย
อยู่หลังกล่องโอเค
เดี๋ยวเคลียร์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 
วางครับวางครับวางครับ
วางวางวาง เดี๋ยวผมเล่น lurk เหมือนเดิมเดี๋ยวผมเล่น lurk เหมือนเดิม
ที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยว ลองทริคในตำนานดิ
แล้วฉันตายไปก่อน
แล้วมันวางต่อ
ไม่
ก็ได้
เมื่อก่อนมันมีบั๊กไงทำให้ระเบิดจมเอาหุ่นมาบอกว่าแต่ตอนนี้มันแก้ไปหมดแล้ว
แล้ว
มาแล้ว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 
เงียบเงียบไป
ขวาปะ
เข้าแล้ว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 
เอ
สวย
เออ
ในมาแล้ว
นี่แหละมือออฟของเรา
ใครไม่มีปืนบ้าง
ไม่ละมีตังค์ไปก็
มีตังค์กันเนาะเออรวยแล้วเนี่ย
นี่ตอนเรื่องสิ่งนี้
ความอยู่ผมมาดิไปไหนกัน ที่เดิมมาเนาะ
จะกาดใครตาย
อยากท้าทายไหมล่ะ ไปบีไหมท้าทายแน่นอน แต่ต้องอ้อมจาก A ไปถ้าจะไปบีอ่ะ
ไปที่เดิม
โอ้โหแล้วเป็นมันมี บล็อกอากาศ
เดี๋ยวฝั่งนี้เป็นท้าทายบี
ข้ามอาคารกันไม่ได้
เดี๋ยวผม lurk ผม lurk ผม lurk B นะ
เอ๊ะขวามี
ไปเลย
ออกมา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 ไอ้คนมีบอมอ่ะ
โอ้ยผม low อ่ะผม low ผม low
เก็บเลยเก็บเลย
เอฉันได้บอม เดี๋ยวลงบีกัน
ใครกี่
หมา
ให้มัน M249
ถ้าบีลงทางนี้
M249
เอางี้
กาดดิ
เมตตี้
ผมว่า M249 เนี่ย
ค่อยๆนะค่อย
อ้าวไม่ต้องอ้าว
ลงสีเก็บหมด อย่างตึงมีตังค์
เอ้ยใครจะวางบอมครับ
ผมไม่วางนะผมเล่น lurk
เอามาก็ได้ปะเอามา
เฮ้ย
ปาแฟนเขาหนึ่ง
โอ้โ
อย่าแกล้งกันเองดิ
เฮ้ยแต่อย่างนี้แหละสนุกดิ
อุ้ย
รอด้วย
ปล่อยก่อน
โอ้ยเชี่ย
เดิน
เยอะไหมโอ้โห โอ้โห
โอ้เขี้ยนน้องหัวโอ้โห
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอเมสกูเกือบยิงมึงอีกแล้ว
ขอโทษที
เกือบอ่ะ เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ตายแล้วตายแล้ว เอมีไหมเอมีไหม
เฮ้ย
เอเหมือนจะลง
โอเคผีเอ้ยไม่ใช่ผีแต่ไอ้คนไอ้บอทอยู่ข้างล่างได้เห็นประตู
ผีอยู่ผีอยู่บีว่ะ
ร้อน
ติ ติขอแรก
เอาวะ
นี่แค่ผีอยู่บีว่ะไปได้
ผีอยู่บี มากูกราฟเลย
เฮ้ย
มาแล้วปะ สวยครับ
สวย
ยัง ยิงไม่ทันเลยว่ารีเฟกช้าโทษที
มุมมันเป็นมุมอะ
เอชช็อต
เอทช็อต
ใครเอาบอม เอาเลย
โอ้ถ้านึกสภาพถ้าเป็นนิวคลาสสิกนี่คงจะ M14 SPG โอ้ my god เนเกฟ
เอามาละ เอามาละผม
เอาไว้วันหลัง
ถนัดอยู่
ไว้วันหลังแล้วกันนิวคลาสสิกเฉยๆอะ
ถ้าฝั่งนี้เล่น FMC อะ FMC เล่นง่ายสุด
เลิกบีเลิกบีมาเติม
แต่บอทมันใช้นิวคลาสสิกไหมอะ
ไม่นะ
บอทไม่ใช้เลย
ไม่นะใช้ปืนคลาสสิก
บอทอยู่ข้างในเนี่ยไอ ในห้องนั้นไอตรงเอเนี่ย
ไอพี่เปิดไหมพี่มี100 นัด
ไม่มีพี่ ไหนอะ
นี่
เอไม่มีพี่ โอ้ยเชี่ย
สวยพี่บังให้
โคตรโล
บอทไปลงบอทไปเรียกบอทไปบีหมดเลยแล้วเนี่ย
B5 B5 B5
อ้าว
อยู่บีจริง
เฮ้ยบอทเล่นแต่บีแฮะเอ็นเอกันน้อยไม่ค่อยมากัน
แล้วบอมอยู่ที่
เอจ้ะ
เอพี่ วางแล้ว
เฮ้ย
อะไรเป็ด
อุ้ยข้างนอกพี่
บอท
สวย
คนเคลียร์นี่อยู่
แล้วเหรอ
ไอ้จริงไม่โดน โอ้ ยิงไม่โดนเฉยเลย ทุกคนวิ่งวิ่งเปรี้ยวครับ
วิ่ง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 
วิ่งแล้วเอาไป
วิ่งแล้ว
วิ่ง
ลาวท้ายนี่ลาวท้ายกับสลับฟัง
เออ
ผมเหลือเลือดแค่4อ่ะพี่
โอ้โห
ไม่
พี่เหลือ12พี่ไบร์ทน้องซีด
มาอีก2 เกมเท่านั้น
จะพักมาโดนตีกลับมาเป็น10
แล้ว
ใจเย็น เออว่ะเราอยู่ฝั่งนี้ด้วย
เริ่มแล้วยังนะ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
<laughs>
ให้เดาบอทน่าจะเล็ง B ไม่ก็ A
เนี่ยมันก็
มันก็มีโอกาสทั้งสองเปล่าวะ
ใช่
ไม่ มันจะมีแบบจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นหลัก
ยากูเจือน เอาทำเรื่องแล้วกูเจือนเนี่ย
ให้เดาว่า B เพราะว่ามันเดินมาทาง B บ่อย บอทมันจะไป A
เฮ้ยแต่ไม่ A แต่ bomb drop ว่ะ
bomb drop A นะ
เดี๋ยว
มาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไอ้โบเบเลต้าเลย
มาถอย
ไอ้บอทมันเก็บ bomb ไปแล้ว
เดี๋ยว
อยู่ดีอยู่ดี
มาเตะกับผมหน่อยเร็วสวย
โอ้ยเชี่ย
ยืนไม่นิ่งเลย
เอ้า ว่าแล้ว
ปืนลั่น
ต้องมี
โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
เกือบ
บอกแล้วผมเตรียมปืนพก
ยิงโดน
ซีดหัวโตอีกแล้วซีด
เอาหยิบ
เป็นอะไรกับตรงนั้นครับอะไรกับตรงนั้น
เอา UMP บ้างอะ
พอจะเข้าไปกวาดไงพี่
กะว่าจะซื้อ MP5 ไปหยิบ UMP
ใหม่ก็
ไปด้วยตีดรอด้วย
เล่นมุมเดิมเลย
สิ
บอทมาเอว่ะ
A ใช่ไหม
bomb drop จ้า
สวยน้องซีด
เอาไซพี่หรือเปล่าใช่ไหมโอ้ยเอาไซจริงด้วย
ชิบหาย
โอ้เชี่ยโลโลโอ้ ข้างนอกพี่ ผมโลแล้วอะ
บอมอยู่ใคร
เปลี่ยนเวลาเลือดมันท่วมจอแล้วแม่งยิงมองไม่เห็นบอท
นะครับ bomb มันอยู่ drop site A เนี่ย ฟังแล้วครับ
สวย
เอาว่ะชนะว่ะ
คือดีว่าบอทมันเล็งฝั่งนู้นอยู่ไง
เออ